สวยโอ้โหเต็มหน้าทุกคนเลยมา มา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 สวยโอ้โหเต็มหน้าอีกแล้วทุกคนโอ้โห แตกง่ายเกินไปนะทุกคนโอ้โหดูดอกนี้มาอีก600โอ้โห มาอีกไหมมาอีกสวยโอ้โห
Yeah คำเตือน motherfucker 18 ปีขึ้นไปเบรอเบรอ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ย
สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมเอาเต็ปปันนี่เราก็มาอยู่ในเกมสมบัติของพ่อจิ๋วนะทุกคนนะมาวันนี้เราก็มีทุนอยู่ที่ 2,000 บาทแล้วนะทุกคนนะ มา เรามาเริ่มที่เบ็ด10 บาทดีกว่าทุกคนนะ มา เปิดเทอร์โบดีทุกคนนะ10 ครั้งมา เอ้ย มาเถอะ โอ้โหยังนะทุกคนนะใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะทุกคนนะ มา สวยโอ้โหเต็มหน้าทุกคนเลยมา มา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 สวยโอ้โหเต็มหน้าอีกแล้วทุกคนโอ้ยแตกง่ายเกินไปนะทุกคนโอ้โหดูดอกนี้มาอีก600โอ้โห มาอีกไหมมาอีกสวยโอ้โห มานี่เบ็ด10 บาทนะเนี่ยโอ้โหดูทุกคนนะ เบ็ด10 บาทได้มา 1,000 เลยนะทุกคนนะโอ้โหโคตรสุด โอ้โหนี่แค่เบ็ด10 บาทนะเนี่ยโอ้โหดูมาอีกแล้ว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  มา สวยมาอีกมาอีกมาอีก มาเข้ามาอีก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 เอ้ย สวยมาว่ะทุกคนมาว่ะ เอ้ยเอ้ยสวยโอ้โหมาอีกมา scatter มา3ตัวเลยนะทุกคนนะมาตัวที่4จะมาไหมมาไหมมาไหมสวยโอ้โหมาตัวที่4มาแล้วนะทุกคนนะ scatter ตัวที่4มาแล้วนะตัวที่5ยังไงยังไง เฮ้ยมาลุ้นตัวที่5ดีกว่าทุกคนมาไหมมา ไม่มานะทุกคนตัวที่5ไม่ยอมมานะ มา4ตัวก็หรูแล้วนะทุกคนนะฟรี15 ครั้งเลยนะทุกคน โอ้โห มาเสียดายเบ็ด10 บาทนั่นเนี่ยโอ้โห ดูกำไรนะทุกคนกำไรเป็นพันแล้วนะตอนนี้นะ มาอีก มา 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 มาสวยมาต่อมาอีกต่อมาอีกต่อมาอีก ต่อมาอีก ต่อมาอีก ไม่ต่อนะทุกคนนะ มา มาทุกคนมาอีกมา เอ้ย เอ้ย ไม่ต่อนะทุกคนนะ มา สวยมาอีก มา ไหลมาอีก มาทุกคนนะมา มา มาทุกคนโห66 บาทนะทุกคนนะ bet 10 บาทนะเนี่ยโอ้โห มา โอ้โห จะเงียบแล้วนะเนี่ยเริ่มเงียบแล้วนะเนี่ยทุกคน โอ้โห โอ้ย เอ้ย มาอีก มาอีกสิ มาอีก โอ้โห มาแค่นี้เหรอเนี่ย โอ้โหมาสวยโอ้โหดอกนี้มาสวยทุกคนนะโอ้โห600 บาทเลยนะทุกคนมาอีกไหมโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห เต็มหน้าเลยทุกคนนะมาอีกมาสวยมาโอ้โห มาอีกมาขออีกขออีกขออีกรอบ ไม่มานะทุกคนนะโอ้โห มาดูดอกนี้เราก็ได้มา858 บาทเลยนะทุกคนนะ ไม่มาเลย6 ครั้งเลยนะ สวยมาอีกมาอีกมา อีกมาเถอะ ไม่ต่อเลยนะทุกคนนะ ดูโอ้โหมาแล้วทุกคนมาอีกขออีกรอบขออีกรอบขออีกขออีกมาไหลมาอีกไหลมาอีกไหลมาอีกเอ้ย น้อยไปนะน้อยไปนะมาขอหนักกว่านี้หน่อยขอหนักกว่านี้หน่อยขอหนักกว่านี้หน่อยสวยมาอีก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 เอ้ยสวยโอ้โหมา360 บาทนะดอกนี้นะมาอีก มา ดูดอกนี้นะทุกคนนะ598 บาทเลยนะทุกคนนะโอ้โหนี่แค่ bet 10 บาทโอ้โหโคตรเกินนะทุกคนนะ โอ้โห มาอีกไหมมาอีกไหม รอบสุดท้ายทุกคน โอ้โห มาเราก็ได้เงินรางวัลรวมทั้งหมด 1,600 บาทเลยนะทุกคนนะโอ้โหแค่ bet 10 บาทนะเนี่ยทุกคน มาเพิ่ม bet ดีกว่าทุกคนนะ อะไรดีมา40เลย มา ปั่นสดเนี่ยแหละทุกคนขังดี มา scatter 2 ตัวนะทุกคนนะ โอ้โห โอ้โห มาเถอะ โอ้โห เริ่มไม่ขังแล้วนะทุกคนนะ มันเริ่มเงียบแล้วทุกคนนะถ้าไม่ต่อนะเริ่มเงียบไปนะ อ๋อเหมาอีก มา สวยมาโอ้โหมาเต็มหน้านะทุกคนนะโอ้โห มาอีก เอาอีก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  สวยมาตัวเจมาตัวหน้าหน่อยแถวหน้าแถวหน้าตัวเจมาสวยมาโอ้โหมาทุกคนนะมาแต่มาน้อยไปนะ โอ้โห มาโอ้โหดอกนี้มา3,600โอ้โห โคตรสุดทุกคนเลยโอ้โห มา รอบนี้เราก็ได้มา 4,000 เลยนะทุกคนนะโอ้โห บอกแล้วปั่นเองเนี่ยมันขลังดีทุกคนนะมาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใจผมด้วยนะ